อันนี้มีพระสูตรที่ พระสารีบุตรพูดแล้วก็ อ้างถึงการตรัสของพระผู้มีพระภาค ว่าพระองค์ได้ตรัสไว้อย่างนี้ ท่านพระสารีบุตรเรียกภิกขุทั้งหลายมากล่าวว่าผู้มีอายุทั้งหลาย ภิกขุเหล่านั้นรับคำแล้วท่านพระสารีบุตรจึงได้กล่าวเรื่องนี้ว่าท่านผู้มีอายุทั้งหลาย ผู้ใดจะเป็นภิกขุหรือภิกขุณีก็ตามพิจารณาเห็นธรรมสี่ประการอยู่ในตน พึงแน่ใจได้เลยว่าจะเสื่อมจากกุศลธรรมทั้งหลาย เพราะการมีธรรมะสี่ประการอยู่ในตนนี้พระผู้มีพระภาคตรัสว่า มีความเสื่อม ธรรมสี่ประการคืออะไรบ้าง 1. ความเป็นผู้มีราคะหนา 2. ความเป็นผู้มีโทสะหนา 3. ความเป็นผู้มีโมหะหนา 4. ไม่มีปัญญาจักขุในเรื่องที่ควรและไม่ควร อันลึกซึ้ง ส่วนในฉบับหลวงจะเป็นอีกสำนวนหนึ่ง ก็คล้ายๆกัน อันนี้อยู่ในเล่ม 21 นะหัวข้อที่ 158 นะ ในฉบับหลวงจะบอกว่า พระผู้มีพระภาคตรัสว่าเป็นความเสื่อมธรรมะสี่ประการเป็นไฉน คือความเป็นผู้มีราคะไพบูลย์หนึ่ง ความเป็นผู้มีโทสะไพบูลย์หนึ่งความเป็นผู้มีโมหะไพบูลย์หนึ่ง และไม่มีปัญญาจักขุก้าวไปในฐานะและอาฐานะอันลึกซึ้งหนึ่ง ราคะไพบูลย์บาลีใช้คำว่าราคะเวปุลละ นะ ราคะเวปุลละตัง คำว่าเวปุลละเนี่ย แปลว่าความไพบูลย์ความมั่งคั่ง นะในฉบับของมหาจุฬาจะแปลว่าหนา นะ ความมั่งคั่งความหนาแน่นนะความมาก นะ ราคะคือความพอใจความยินดีนั่นเอง นะ คือเห็นสิ่งที่เป็นที่น่ารักน่ายินดี นะ พอใจในตรงนั้น นะ โทสะหนาโมหะหนา ส่วนฉบับหลวงแปลว่าราคะไพบูลย์โทสะไพบูลย์โมหะไพบูลย์ คำว่าไพบูลย์มันจะสื่อถึงความ ฝั่งดีอะเนาะ แต่อันนี้มันเป็นราคะโทสะโมหะก็เลย อีกฉบับหนึ่งก็เลยบอก เปลี่ยนเป็นคำว่าหนาแทนเพราะว่าถ้าใช้ไพบูลย์มันจะเป็นความเจริญงอกงามเป็นฝั่งดีไป เนี่ยลักษณะของการแปลก็จะเป็นประมาณนี้นะ ดังนั้นเราสามารถไปตรวจกับบาลีได้นะ ราคะเวปุลละตังโทสะเวปุลละตังโมหะเวปุลละตัง คำว่าลึกซึ้งไม่มีปัญญาจักขุในเรื่องที่ควรและไม่ควรอันลึกซึ้ง ใช้คำว่าคัมภีเรสุคัมภีรานะอันเนี้ยหมายถึง ข้อความที่ลึกซึ้ง นะ อย่างคำของตถาคตเนี่ยเป็นข้อความลึกมีความหมายซึ้งเป็นชั้นโลกุตระก็ใช้คำนี้เหมือนกัน นะ คือต้องมีปัญญารู้จัก สิ่งที่ควรและไม่ควรและ สิ่งที่ลึกซึ้ง นะปราณีตนะ ควรและไม่ควรเนี่ยใช้คำว่าฐานะ ฐานาฐาเนสุนะ เขาจะแปลว่าฐานะและไม่ใช่ฐานะ นะของฉบับหลวงว่า รู้มีปัญญารู้ถึงฐานะและสิ่งที่ไม่ใช่ฐานะฐานะใดที่จะเป็นไปได้และ อะไรที่มันเป็นไปไม่ได้ นะ และรู้ในสิ่งที่เป็นข้อความลึกซึ้งนะหรือสิ่งที่ปราณีตลึกซึ้ง ต้องมีปัญญาในตรงนี้ ถ้าขาดปัญญาตรงนี้นะจะไม่เจริญ งอกงามไพบูลย์ ดังนั้นอย่างในตรงนี้เราจะเห็นว่าที่พระศาสดาบัญญัติเรื่องมารยาทโคจรเนี่ย มันเป็นความละเอียดความปราณีตความลึกซึ้งซึ่งพระเจ้าบอกมันไม่ขวางกั้นมรรคผลนะ แต่มันเอื้อเฟื้อต่อการบรรลุธรรมในขั้นสูงสังโยชน์เบื้องสูงเนี่ย ข้อ6ข้อ7เนี่ยสามารถที่จะละได้ นะ ถ้าเรา ละเอียดในเรื่องมารยาทโคจร นะ บาลีจะใช้คำว่าอาจาระโคจระสัมปันนานะอาจาระแล้วก็โคจระก็คือโคจร นะ อาจาระก็เกี่ยวกับมารยาทนะมารยาทโคจร สิกขาบทหรือวินัยกลุ่มนี้ นะไม่ขวางกั้นมรรคผลถ้าใครบกพร่องอะไรเนี่ยก็ ไม่ได้ขวาง ที่จะได้ความเป็นโสดาบันสกทาคามีอนาคามีอรหันต์นะ แต่อาจจะได้ความเนิ่นช้า นะเพราะนั่นคือเขาจะไม่ละเอียดในการ เข้าไปมองในจิตในใจเขาการปรุงแต่ง การปรุงในจิตขึ้นมาในเรื่องพวกนี้มันต้อง ละเอียด นะ ดังนั้นถ้าคนเห็นเนี่ยแสดงว่าคนนี้ละเอียดในจิตของตนเอง นะ จะเห็นการขยับการ ปรุงแต่งการเคลื่อนไหวภายในจิตเนี่ย นะ มันคิดอะไรปรุงอะไร อะไรควรอะไรไม่ควรอย่างเงี้ย นะ จะมีปาจิตตีข้อหนึ่งเนี่ยพุทธเจ้าจะให้เอื้อเฟื้อให้ภิกขุเป็นผู้เอื้อเฟื้อ ในธรรมวินัย นะ บางที มันก็ไม่ได้ผิดแต่ถ้าเราเอื้อเฟื้อได้ก็ควรเอื้อเฟื้ออะไรอย่างเงี้ย นะ อาจจะมีความละเอียดหลายระดับ จะมีระดับที่ไม่บัญญัติความผิดหรอกแต่บอกว่าอันนี้ไม่ควรทำ อันนี้ควรทำอันนี้ไม่ควรอย่างเนี้ย อันนี้เราก็ ค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆสั่งสมไปนะ ท่านตรัสต่อว่า พระสารีบุตรบอกต่อโดยอ้างถึงคำพระศาสดา นะ ผู้มีอายุทั้งหลายผู้ใดจะเป็นภิกขุหรือภิกขุณีก็ตามพิจารณาเห็นธรรมะสี่ประการนี้อยู่ในตน พึงแน่ใจได้ว่าจะเสื่อมจากกุศลธรรมทั้งหลายเพราะการมีธรรมะสี่ประการนี้อยู่ในตน พระผู้มีพระภาคตรัสว่ามีความเสื่อม ผู้มีอายุทั้งหลายผู้ใดจะเป็นภิกขุหรือภิกขุณีก็ตามพิจารณาเห็นธรรมะสี่ประการอยู่ในตน พึงแน่ใจได้ว่าจะไม่เสื่อมจากกุศลธรรมทั้งหลายเพราะการมีธรรมะสี่ประการอยู่ในตนนี้ พระผู้มีพระภาคตรัสว่าไม่มีความเสื่อม การมีธรรมะสี่ประการนี้จะไม่เสื่อม สี่ประการคืออะไร พระองค์บอกว่า 1. ความเป็นผู้มีราคะเบาบาง คำว่าเบาบางเนี่ย บาลีใช้คำว่า ตนุตตัง ตนุตตาหรือตนุตตะเนี่ยแปลว่าความผอมหรือความบาง สังเกตไหมคำนี้ใช้กับอริยบุคคลขั้นใด สกทาคามีใช้กับสกทาคามีบุคคลว่าราคะโทสะโมหะเนี่ยตนุตตังก็คือเบาบาง นะเราจะสังเกตว่า คำเนี่ยนะพระองค์เนี่ยจะใช้ นะ จะมีคำที่ซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆกันเนี่ยเราจะรู้ว่ามันเชื่อมกันได้ นะ ราคะตนุตตังโทสะตนุตตังโมหะตนุตตัง มีราคะโทสะโมหะเนี่ยผอมหรือบางคือเบาบาง ในส่วนของคำว่าเบาบางเนี่ยทั้งสองฉบับแปลเหมือนกัน บางคนอาจจะสงสัยทำไมอาตมาไม่เอาฉบับมหามงกุฎมา เพราะว่าฉบับมหามงกุฎเนี่ย90 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะแปลเหมือนฉบับหลวง จะแปลตรงกันเป๊ะเป๊ะเป๊ะหมดเลยคือ อ่านฉบับหลวงก็คือเหมือนอ่านฉบับมหามงกุฎอ่านฉบับมหามงกุฎก็เหมือนอ่านฉบับหลวง แต่นั้นเราก็เลยจะเอาฉบับที่มีความแปลแตกต่าง มาให้ได้ดู นะ จริงก็อยากจะเทียบให้ดูทั้งสี่สมมุติว่าเราจะเทียบให้ดูก็ได้ว่า สมมติเป็นฉบับมหามกุฏ นะ159อันนี้ของฉบับมหามกุฏนะก็จะแปลว่า พระผู้มีพระภาคตรัสว่าเป็นความเสื่อม ธรรมะสี่ประการเป็นไฉนคือความมีราคะ หนาแน่น อันนี้เพิ่งจะเห็นความต่างนิดนึงนะ เพราะส่วนใหญ่ที่เจอก็คือจะเหมือนกันเป๊ะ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 หมดเลย เราได้เห็นพอดีอยากจะหาตัวอย่างที่ต่างเหมือนกันน่ะได้มาเจอพอดี นะ อันนี้จะเป็น ฉบับมหามกุฏ นะ เดี๋ยวให้เราดูในจอ อันแรกเป็นของฉบับหลวงนะ เห็นว่าเขียนว่ามีราคะไพบูลย์โทสะไพบูลย์โมหะไพบูลย์นะ ส่วนฉบับมหาจุฬาจะเป็นราคะ หนา นะ ราคะหนาโทสะหนาโมหะหนา อันนี้ราคะไพบูลย์ นะ บาลีใช้คำว่าเวปุลละ เวปุลละตัง ส่วน มหามกุฏ นะจะใช้คำว่า มีราคะหนาแน่น เพิ่มคำว่าแน่นเข้าไปอีกคำ นะ เพิ่งเห็นต่างปกติจะแบบว่าเป๊ะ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 แปลตรงกันเป๊ะหมด ก็เลยไม่ค่อยอยากเอามา แต่ถ้าเราเห็นมีความต่างอย่างเงี้ยเดี๋ยววันหลังจะเอามาให้ครบเลย ทุกอันเลย อันนี้ก็ให้ดู การแปลรวมไปจนถึงของ ศัพท์บาลีด้วยนะจะได้มีความรู้ไปพร้อมๆกัน ความมีราคะหนาแน่นมีโทสะหนาแน่นมีโมหะหนาแน่นไม่มีปัญญาจักขู่ก้าวไปในฐานะและอาฐานะอันลึกซึ้ง ข้อที่4แปลตรงเป๊ะ นะ ผู้ใดผู้หนึ่งเป็นภิกขุก็ตามภิกขุณีก็ตามพิจารณาเห็นธรรมะสี่ประการนี้มีอยู่ในตนพึงสันนิษฐานได้ว่า ตนเสื่อมจากกุศลธรรมทั้งหลายเพราะการมีธรรมะสี่ประการนี้ในตน พระผู้มีพระภาคตรัสว่าเป็นความเสื่อม ติดตามใน สื่อออนไลน์ตรงนี้นะประโยชน์อะไรเล่าสำหรับการติดตามพระองค์บอกว่าเพื่อ ได้ซึ่งกถาวัตถุ10อย่าง นะกถาวัตถุ10อย่างคือความมักน้อยความสันโดษความสงบสงัดการไม่คลุกคลีการมีความเพียร ศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ เป็นธรรมะเครื่องขูดเกลากิเลสนะ จะทำให้เราขูดเกลากิเลสดังนั้นเราต้องมีเหตุผลในการติดตามและพระองค์ ได้ตรัสไว้แล้วว่าธรรมะก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้ว แก่พวกเธอทั้งหลายธรรมวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเรา เราติดตามธรรมะก็คือเราติดตามพระศาสดานะ